อ่ะ อ่ะน้องๆวันนี้อัญญาก่อนนอนเขาจะเล่นกับแมว เล่นกับแมวทุกวัน ไหนดูซิแมวชื่ออะไร
เล็กน้อย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อชื่ออะไรน้อย
ชื่อเน่งน้อยเหรอเน่งน้อยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไหนดูซิเน่งน้อยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไหนโชว์หน่อยสิ จ้าเอ๊ะอ้า เป็นผู้ชาย อย่าจับจมูกน้องสิ แน่งน้อยนี่เพิ่งจะได้ประมาณห้าหกเดือน ใช่ไหมคะ
เห็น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 หน้าไหม
ไหน
เห็นหน้าไหม
ไม่เห็นเลย เขาจะอยู่อย่างนี้ยค่ะแน่งน้อย นิ่ง เวลาอัญญาเล่นเขาก็จะนิ่ง เล่นด้วย อยู่เฉยๆ เฉยมาก แต่พอปล่อยนี่วิ่งปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดเร็วมาก ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าจะวิ่งเล่นต้องมีอีกตัว ตัวสีดำใช่ไหมคะ วิ่งไล่จับ ตัวนั้นจะเล่นวิ่งไล่จับ แต่ตัวนี้จะอุ้มแล้วนิ่ง เขามีแฝดด้วยนะ อีกตัวหนึ่งใช่ไหม คล้ายๆกัน แต่ตัวนั้นจะตัวเล็กกว่า โอ้ย ทำน้องเบาๆสิลูก น้องเจ็บเปล่า น้องเป็นไรน้องหลับแล้วเหรอ เอากล่อมน้องหน่อย เอากล่อมหน่อย กล่อมน้อยน้อยหน่อย โอ้ ตบเบาๆ <laughs> น้องเจ็บ ลูบเอา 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 ลูบ ใช่ โอ้ย หัวห้อยเลย แต่หางกระดิก เอ๊ะ ยังไง เอ๊ะ ยังไง เฮ้ เฮ้ ใช่ไหม เอ๊ะ ยังไง เอ้ย ตื่นแล้ว โอ้ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เอาพอละมั้ง มา มา bye bye เพื่อนๆกันเร็ว ลุกขึ้นเลยค่ะ ลุกขึ้นนั่งเร็ว เอาพา พาแน่งน้อยมา bye bye ก่อนเร็ว พาแน่งน้อยมา bye bye ก่อนเร็ว อึ๊บ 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 อ่ะ bye bye ทำน้องเบาๆ bye bye